ความหมายของอินทรีย์ ทั้งห้านี้ ในที่สาม ผู้มีศรัทธางาม คือความเชื่อพระปัญญา ตรัสรู้ของพระต ถาค ตะเพราะเหตุว่า เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธด้วย พระองค์เอง ถึงพร้อมด้วยวิชาแก่กล้าจะ ระนะเก่ง เสด็จไปดีเอง ทรงรู้แจ้งโลกทั้งปวง เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษได้หายห่วง ไม่มีผู้อื่นล่วง ยิ่งไปกว่าพุทธองค์ เป็นพระศาสดาของเทวาผู้สูงส่ง และมนุษย์ผู้ทรง ความเบิกบานจำแนกธรรม นี้เรียกว่าผู้มีสัทธินทรีย์แก่กล้าล้ำสองมีความเพียรนำคือผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลบำเพ็ญตนอย่างแนบเนียน ป้องกันไม่ให้เพี้ยนให้กุศลถึงพร้อมครัน มีกำลังแรงดีพร้อมกับมีความบากบั่น มีธุระคงมั่น ในกุศลธรรมทั้งปวง ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวาย ความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะหลังทำวัตรเย็น ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม ระบบ FM 96 เมกะเฮิรตซ์ วัดพระธาตุดอยสุเทพอันมีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวันเว้นวันพระ เวลา 18:40 น.ไปจนถึง 19:10 น.วันนี้ ก็เหมือนเดิม ถ่ายทอดเสียง ล่วงหน้ามา จากวัด โพธิ ศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ เอกนากานาปิที ประเทศ เอสโตเนีย ก็เพิ่งได้ เดินทางมาถึง เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันที่ 2ในการ จัดรายการ ธรรมะ และวันนี้ก็ยังอยู่ใน เกาะเอกนา ซึ่งมี อาจารย์ด็อกเตอร์ อันดรัส ทิตยาโน เป็นเจ้าอาวาส และมีพระ จิตเมธา เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส สามเณร เมตตาโพธิ ทั้งหมด3รูป ซึ่งเป็น คนในท้องถิ่น คือคน เอสโตเนีย ได้รับภาระ ในการ ดูแล ศูนย์ปฏิบัติธรรม กรรมฐานเอกนา ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตั้งอยู่ณที่นี้ เอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ของธรรมะ หลังทำวัตรเย็น ยังอยู่ในเรื่อง ความหมายของอินทรีย์ห้า แต่เป็น นัยยะที่สาม ดังที่ได้ ปะหน้าธรรมาสไว้ <coughs> ใจความก็มาใน มหาวารวรรค สังยุตตนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่19หน้าที่262ถึง63ข้อที่864ถึง869ใจความว่า ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือสัตทินรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์ ก็คือศรัทธาวิริยะ สติสมาธิ ปัญญาภิกษุทั้งหลาย ก็สัทธินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม นี้เรียกว่า สัทธินทรีย์ คือความเป็นใหญ่ ในการมีศรัทธา คือความเชื่อ ก็วิริยินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม มีกำลังมีความบากบั่น มั่นคงในธุระ การ งานอันเป็นกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่ทอดธุระนั้น อริยสาวกนั้น ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ตั้งจิตไว้มั่น เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่ง อกุศลธรรม อันลามก ที่ยัง ไม่บังเกิดขึ้น เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้ว เพื่อความบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมที่ยังไม่บังเกิดขึ้น เพื่อความถึงพร้อมเพื่อความไม่หลงลืม เพื่อเจริญยิ่งขึ้น เพื่อความไพบูลย์ เพื่อความเจริญ เพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรม ที่บังเกิดขึ้นแล้ว นี่เรียกว่าวิริยินทรีย์ หรือ อินทรีย์คือความเพียร ความพยายามในการปรารภ อย่างสม่ำเสมอ ก็สตินทรีย์เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยสติเครื่องรักษาตัว อย่างยิ่ง ระลึกได้ ตามระลึกได้ ซึ่งกิจที่ กระทำ และคำพูด แม้นานได้ อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นภายในกาย อยู่มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก เสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัส ในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม อยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสได้ นี้เรียกว่า สตินทรีย์ หรืออินทรีย์คือความมีสติ ก็สมาธินทรีย์เป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ กระทำ นิพพานให้เป็นอารมณ์แล้ว ได้สมาธิ ให้เอกัคคตาจิต อริยสาวกนั้น จัด ว่าสงัดจากกาม สงัดจาก อกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปีติและสุข เกิดแล้ว จากวิเวกอยู่ บรรลุ ทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิต ในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุข เกิดแต่สมาธิอยู่ เธอมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุข ด้วยกาย เพราะมีปีติสิ้นไปบรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ให้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่ เป็นสุข เธอบรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะ ละสุขและทุกข์ และดับ โทมนัส โสมนัส ก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุ ให้สติบริสุทธิ์อยู่ นี่เรียกว่าสมาธินทรีย์ ก็ปัญญินทรีย์เป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาเครื่องกำหนด ความเกิดความดับอันประเสริฐ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกข์สมุทัยนี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้เรียกว่าปัญญินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล อินทรีย์ ห้าประการ อันนี้ก็ พูดถึงอินทรีย์ ทั้งห้าประการ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ในการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะ วิปัสสนา ซึ่งมีการ เข้าปฐมฌานเป็นสำคัญ และ มี ทุติยฌานฌานที่สองตติยฌานฌานที่สาม เกิดขึ้นมาตามลำดับ ที่สำคัญคือ ไม่ละสติ มีสติอยู่ตลอดเวลา ทั้งสัมปชัญญะด้วย คือการ รู้ตัวทั่วพร้อม ในทุกขณะจิต ในทุก ขณะ ที่จิตเป็นไป ไม่ว่าจะเป็นไปทางกายทางวาจา หรือทางใจ ก็เป็นสติที่บริสุทธิ์ ในอินทรีย์ห้านั้นสติก็จะอยู่ตรงกลาง ข้อหนึ่งกับข้อห้า เป็นศรัทธาและปัญญา ส่วนข้อสองกับข้อสี่ก็เป็น ความเพียรกับสมาธิ ข้อที่สามจึงเป็นสติขอให้ควบคุมทั้งสี่อย่าง คือทั้งศรัทธาและปัญญา ความเพียรและสมาธิ ควบคู่กันไป อย่างสม่ำเสมอ อินทรีย์ทั้งห้านี้จึงอำนวย ประโยชน์สุขให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น จึงต้อง รู้และรักษา อินทรีย์ ทั้งห้านี้ไว้เป็นประการสำคัญ ในการ ปฏิบัติธรรม อินทรีย์ทั้งห้านี้จึงถือว่าเป็นเสาหลัก ของ การปฏิบัติธรรม เพราะว่าจะต้องอาศัย ความเป็นใหญ่ ในกิจทั้งปวง ที่ประกอบด้วย ความเป็นใหญ่ทาง ศรัทธา ความเป็นใหญ่ทาง ความเพียร ความเป็นใหญ่ทาง สติ ความเป็นใหญ่ทางสมาธิ และ ความเป็นใหญ่ทาง ปัญญา ซึ่งทั้งหมดนี้ จะสามารถประคับประคอง การปฏิบัติ นั้นๆให้ อยู่รอด ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งจะต้องมีการพิจารณา ตีความหมายขยายความ ให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง สมกับคำว่า วิปัสสนา ซึ่งแปลว่าเห็นแจ้ง หรือรู้แจ้ง ในสภาวธรรมต่างๆอย่างกรณี อินทรีย์ทั้งห้านี้ ก็ถือว่าเป็น สภาวธรรมขั้นสูงสุด เพราะถ้าหากว่า ขาด อย่างใดอย่างหนึ่ง การปฏิบัตินั้นก็ไม่สามารถที่จะ ล่วงพ้นไปได้ หรืออยู่รอดปลอดภัยหรือเป็นไป อย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง คือศรัทธา คือความเชื่อ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ใช่ความเชื่อที่ สูงสุด เป็นความเชื่อในเบื้องต้น แต่เมื่อมี ปัญญาเข้ามา ประกอบ และพิจารณา เห็นแจ้งด้วยปัญญาของตนเอง นี่จึงเรียกว่า ความเป็นใหญ่หรือ อินทรีย์ ข้อ2กับข้อ4คือความเพียรกับสมาธิก็เหมือนกัน จะต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าไม่มีความเพียรเอาเสียเลย สมาธิก็ไม่มี สมาธิก็ไม่เกิด ต่อเมื่อ มีความพยายาม ในการบำเพ็ญ ในการประกอบ กิจการ การปฏิบัติ จึงถือว่า ทั้งสติทั้งความเพียร ทั้ง สมาธิ และปัญญา เป็น ส่วนสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าขาด องค์คุณ แห่งธรรม ทั้งห้าอย่างนี้ การปฏิบัติธรรม ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ ประคับ ประคอง จิต ให้อยู่ใน การปฏิบัติอย่างมั่นคง ตัวอย่างศรัทธาคือความเชื่อ ในที่นี้จะเน้น ความเชื่อ ในสิ่งที่ เป็นไปแล้วหรือเป็นไปได้ โดย ยากลำบาก แต่ว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จะเป็นสิ่งที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่เปลี่ยนไป เช่น ศรัทธาในการ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หรือเราอริยสาวกทั้งหลาย ซึ่งมีความ มั่นคง เหมือนในข้อที่ว่า เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ย้ำด้วย คำว่าตรัสรู้ชอบ ด้วยพระองค์เอง คือเป็นพระอรหันต์นั้นก็เป็นเอง จึงทำให้ ผู้มีความเชื่อมีศรัทธา มีความมั่นใจ เพราะว่าไม่ได้ไปฟังจากคนอื่น ไม่ได้ไปรับจากคนอื่นมา เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ทรงบำเพ็ญ อย่างอื่นของคนอื่นของลัทธิอื่นในสมัยนั้น เป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่ได้ บรรลุหรือไม่ได้ประสบความสำเร็จ เมื่อพระองค์ มา ปฏิบัติเอง โดยมีปัญญาเป็นเครื่องกำกับ ดังนั้นจึงทำให้ สิ่งที่ เชื่อ และทำตามนั้น มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหว เรียกว่า <coughs> เชื่อกินได้นะ <laughs> เชื่อกินได้ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นตรัสรู้ ไม่เกิดปัญญาอย่างแท้จริงปัญญาอย่างสุดยอด ก็ยัง เป็นที่คลางแคลงใจ ไม่แน่ใจไม่แน่นอน ดังนั้นศรัทธา ความเพียร สติสมาธิและปัญญา ทั้งห้าอย่างนี้จึงเป็นเครื่อง การันตีได้ว่า จะทำให้เป็นผู้ที่ไม่ เปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหว ในอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามีความมั่นคง ด้วย ปัญญา ของ ตนเองอย่างแท้จริง เอาแล้ววันนี้ดูไปดูมา เวลาก็หมดอีกแล้ว ต้อง <coughs> นำรายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น จากท่านผู้ฟังไปก่อน ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกาย สดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ไพ่พาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสาร บรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร